ยี่สิบสอง มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด สวัสดีครับ จับได้แล้วสาเหตุของแบตเตอรี่บวมนะครับ สายไฟอันยุ่งเหยิงที่ออกมาจาก ยี่สิบ สิบหก เอส เอ่อ บี เอ็ม เอส นะครับ ระบบ สี่สิบแปด โวลต์เนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นระบบไฟที่ใช้สายมาต่อกันบัตรกรีแล้วก็รหัสสีมันก็สับสนนะครับ เอาไปติดตั้งแล้วปรากฏว่าขั้วต่อสายมันหลวมบ้าง แล้วบางทีก็มีหนูมากัดสายไฟบ้าง สายขาดหลายหลายเส้นนะครับ พอขายสายขาดหลายเส้นเนี่ยมันก็ทำให้การ balance เซลล์แต่ละเซลล์เนี่ยมันมันไม่ดีนะครับ มันไม่ดีก็ไปทำให้แบตเตอรี่บางโตบางลูกบางเซลล์เนี่ยมันบวม แล้วก็เสื่อมสภาพ ต่างที่เห็นอยู่เนี่ยมีลูกบวมอยู่เนี่ยสามลูก ลุงก็ไม่รู้ว่าจะซ่อมได้หรือเปล่านะ เออเนี่ยการต่อสายไฟอย่างนี้ไม่ใช่ฝีมือลุงนะ <laughs> เดี๋ยวลุงต้องแก้ไขใหม่นะครับ แต่ว่าจะเดินประเภทฉุกเฉินไปก่อนนะ เพราะว่าตัว สิบหก เอส บี เอ็ม เอส เนี่ยน่าจะพังไปแล้วล่ะนะครับ น่าจะพังไปแล้วล่ะเราเพราะเมื่อกี้มันเกิด overheat เนื่องจากว่ามัน overheat นานแล้วล่ะนะครับ แล้วก็เนื่องจากว่าสายไฟมันขาด มันขาดเพราะว่าขั้วสายมันหลวมด้วยนะครับ ขั้วสายเนี่ยใช้ขั้วสายใหญ่เห็นไหมครับ ขั้วสายมันไม่พอดีกับสายเนี่ยนะครับ ขั้วสายใหญ่แล้วก็สายที่เข้าไปเล็กนิดเดียว แล้วก็ย้ำบัตรกรีก็ไม่อยู่นะครับ แล้วก็สายบางสายก็อย่างที่เรียนได้ทราบแล้วหนูมันเข้าไปรื้อแล้วก็กัดอย่างสายเล็กๆเนี่ยมันชอบมากนะ มันต้องเป็นตัวอะไรสักอย่าง อ่าก็คงต้องถอดตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็เดินระบบโดยที่ไม่ต้องมีการ balance เซลล์ไปชั่วคราวก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยไปซื้อตัวเนี่ยนะ สิบหก เอส บี เอ็ม เอส เนี่ยนะครับ เอามาใช้ใหม่ แล้วตัว บี เอ็ม เอส ตัวนี้ก็ก็พังไปแล้วเนี่ยนะครับ ตัวนี้พัง อืม ตัวนี้ดารี่เลย อ่า พังไปแล้วนะครับ เพราะว่าเห็นถอดออกมาตั้งแต่แรกเลย ไอ้ลุงไม่รู้ว่ามีการถอดออกนะ มันไม่ มันไม่ทำงานตั้งแต่แรก โอเค นี่จับสาเหตุได้แล้ว มันทำให้ Charger Controller ลุงมีปัญหาด้วยนะเนี่ย เพิ่งใส่เข้าไปเมื่อเช้านี้เอง ตอนนี้ไม่ชาร์จอีกแล้วนะครับ ก็น่าจะมาจากที่สาเหตุนี้แหละ เพราะสาเหตุอื่นไม่มีแล้วนะครับ สายมันขาดหลายเส้น โอเคครับ เท่านั้นแหละครับ สวัสดีครับ